หนึ่ง กฎหมายจะบริสุทธิ์ยุติธรรมเท่าที่พอจะเป็นได้ ดังนั้น ฆราวาสด้วยกันเนี่ย กฎหมายเนี่ยใช้ได้อยู่ แต่การนักบวชเนี่ย มันไม่ใช่เพราะนักบวชเนี่ย ไม่ได้มีอะไรมาเป็นสมบัติของตัวเอง ใช่ไหม อ่าเรามีแต่ปลดออกปลดออกเพื่อความเบา และมีพยายามให้น้อยที่สุด โยมให้มาก็ใช้ไปให้มาก็ใช้ไปให้มาก็ใช้ไป ที่พระเจ้าตรัสในเมธนาการอนุญาตบอกมีอยู่ภิกขุ ที่ บุคคลเขาเนี่ย มีความศรัทธาเลื่อมใส แล้วมอบเงินทองไว้กับกัปปิยการกนะคือบุคคลผู้สมควร ให้ภิกขุเนี่ยยินดีกัปปิยภัณฑ์คือของที่สมควรเนี่ยจากกัปปิยการกนั้นได้ นะจากบุคคลผู้สมควรนั้นนะแต่เราไม่ได้ให้ยินดี เงินและทองโดยปริยายใดๆเลยใช่ไหมอ่าอย่างเงี้ย เพราะนั้น สิ่งพวกเนี้ย เราถึงบอกว่าเราไม่สามารถตรวจสอบได้หรอก เอาว่าคนที่ เอ่อ เอ่อคิดข้อบัญญัติสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาก็ตาม ถ้าเขามานั่งในสถานภาพของภิกขุ คุณจะสามารถสกรีนได้ไหม ใช่ไหม โยมมาถวายปัจจัย ทุกครั้ง จะต้องมีการถามว่าอันนี้บริสุทธิ์ไหมบริสุทธิ์ไหมมันก็ไม่ใช่ฐานะใช่ไหม โยมก็จะรู้สึกไม่ดีอีกใช่ไหมอ่า โยมก็ไม่รู้สึกถึงการได้จาคะนะอริยประเพณีเสียไปหมดเลย ถูกกฎระเบียบใหม่ๆ ของสังคม ขึ้นมา กลบเกลื่อนอริยประเพณีให้เสียไป คนก็จะมีความกระด้างมากขึ้น และคนก็จะใช้สิ่งเหล่านี้ เป็นช่องทางในการทำลายสมณะ ใช่ไหมอ่า เพราะนั้น เราก็จะเห็นมีการฟ้องร้องอะไรต่ออะไรกันมากมาย วันดีคืนดีโยมให้ใครก็ได้มา ถวายเงิน แล้วโยมก็กลับมาฟ้องทีหลังได้ สามารถทำได้หมดเลยใช่ไหม ก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ถ้าจะรับ เอ่อ เงินจากใครรับปัจจัยจากใครรับสิ่งของจากใคร จะต้องทำสัญญาจะต้องทำใบแสดงเจตนาต้องทำสัญญาว่าคุณมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์ นะคุณไม่ได้ถูกขู่กรรโชกไม่ได้ถูกล่อลวงเพราะคนคนหนึ่งพลิกคำพูดได้วันนี้ถวายด้วยศรัทธาความเต็มใจวันหน้าฉันไม่พอใจละฉันเปลี่ยนคำพูดว่าฉันถูกล่อลวง โยมว่ามันยุติธรรมกับนักบวชไหม ใช่ไหม โยมลองมาเป็นนักบวชแล้วโยมอยู่ในสถานะที่ มีคนเป็นร้อยเป็นพันเข้ามาถวายของอาตมาถามว่าโยมจะสกรีนยังไง แล้วโยมจะทำสัญญากับทุกคนไหม ใช่ไหม เพราะร้อยบาทพันห้าร้อยบาทพันบาทก็ได้หมดน่ะ ร้องได้หมดน่ะโยมใช่ไหม ถ้าโยมจะทำอย่างนั้นเนี่ย นักบวชไม่ต้องมีหรอก อ่า และถ้าคนที่เขาจะมาเป็นนักบวชแล้วเขารู้ว่าโอ้มันยุ่งยากขนาดนี้อย่าบวชเลย เขาบวชมาเขาคิดว่าเขาจะไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายเรื่องกฎหมงกฎหมายกฎระเบียบอะไรใช่ไหมทางโลกอยากจะอิสระปล่อย แต่ก็พัวพันเข้าไปอีกอย่างเงี้ยมันก็ เป็นความเสื่อมของพระสัทธรรมโดยอัตโนมัติ อ่า นั้นมันก็ เป็นเหตุเป็นปัจจัยอ่ะ มันบางที คนบวชเข้ามาด้วยไม่สุจริตใจก็มี บวชเข้ามาด้วยสุจริตใจก็มี คนถวายด้วยสุจริตใจก็มีไม่สุจริตใจก็มี ความบริสุทธิ์สี่ฝ่าย ใช่ไหม ในความบริสุทธิ์สี่ฝ่ายเนี่ย โยมลองวิเคราะห์ให้ดีนะพระเจ้าบอก ผู้รับบริสุทธิ์ ศีลบริบูรณ์อาสมมติว่าศีลห้า ผู้ให้บริสุทธิ์ศีลห้าบริบูรณ์ บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายโอเค อานิสงส์เต็มที่ ถ้าไม่บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่าย อานิสงส์ก็ ไม่ได้เรื่องแย่สุดใช่ไหม อ่า บริสุทธิ์ อย่างละฝ่ายฝ่ายผู้รับฝ่ายผู้ให้ไม่บริสุทธิ์หรือผู้รับ นะผู้ให้บริสุทธิ์ผู้รับไม่บริสุทธิ์ สลับกันอย่างเนี้ย อานิสงส์ก็ลดทอนไป แต่พระพุทธเจ้าลงโทษอะไรไหม ไม่มีบัญญัติลงโทษนะ พระเจ้าไม่มีบัญญัติลงโทษอะไรตรงนี้ เอ่อพระพุทธเจ้าตรัสแค่เรื่องของอานิสงส์ที่ถูกลดทอนไป โยมขโมยเข้ามาแล้วเอามาถวาย อานิสงส์โยมลดทอนเพราะไม่บริสุทธิ์ฝ่ายผู้ให้ ใช่ไหม โยมบริสุทธิ์รับมาบริสุทธิ์สัมมาอาชีวะแต่ถวายให้ผู้รับไม่บริสุทธิ์ อานิสงส์โยมลดทอนในฝ่ายผู้รับ ฝ่ายโยมบริสุทธิ์ ใช่ไหมถ้าโยมวางจิตถูกโยมได้อริยะ ผู้รับจะ บริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ ไม่เกี่ยว อยู่ที่การวางจิตของโยมโยมได้แง่นี้ไป นี่คือแง่มุมการให้ทานที่โยมสามารถไปบอกได้ว่าให้ทานครั้งนี้จะได้นิพพานหรือไม่ อ่าคือวางจิตละความตระหนี่อันเป็นมลทิน หรือเรียกว่าให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิตหรือให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตใช่ไหม อันเนี้ยได้มรรคผลนิพพาน ซึ่งโยมจะต้องคิดยังไง ไม่หวังผลในทาน ไม่มีจิตผูกพันในผล ไม่มุ่งการสั่งสม ไม่คิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ ไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดี ไม่คิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย ไม่คิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควร ไม่คิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรเพราะเชื่อตามฤาษีที่ทำมาในครั้งก่อน ไม่คิดว่าทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ อย่างนี้ แต่คิดว่า ทำเพื่อ ประดับจิตเป็นบริขารจิตหรือละความตระหนี่ ตัวนี้ก็จะทำให้เป็นการวางจิตที่ถูกต้อง ทำให้ได้มรรคผลนิพพาน เราควรจะสอน แง่มุมการให้ทานอย่างนี้ดีกว่า ใช่ไหม เป็นประโยชน์ทั้งต่อผู้ให้เป็นประโยชน์ทั้ง ต่อผู้รับใช่ไหม ผู้ให้ก็ไม่ยึดมั่นผู้รับก็ไม่ยึดมั่น ตามเหตุตามปัจจัย พรุ่งนี้อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเราก็ไม่รู้ใช่ไหมอ่าอย่างเนี้ย ดังนั้นเอ่อเรื่องของการให้เนี่ยโยม ก็เลยเลยบอกแง่มุมไว้อย่างเนี้ยว่ามันมีแง่มุมเยอะ แล้วก็ กฎระเบียบในวันนี้ที่สร้างสร้างกันขึ้นมา ที่ไม่ใช่เป็นคำบัญญัติจากพระศาสดา มันไม่อากาลิโก มันใช้ได้ไม่ตลอด และมันก็ไม่ใช่บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ดังนั้นมันมีรูรั่วมีช่องโหว่มีข้อผิดพลาด เป็นธรรมดาที่ทุกประเทศก็ยังคงต้องใช้กฎหมาย ที่ยังมีรูรั่วช่องโหว่ข้อผิดพลาดกันอยู่แต่มันดีที่สุดแล้วณปัจจุบันที่ที่เรามี ที่สังคมพอจะคิดได้พอจะมีปัญญาได้ ในสภาที่เขานั่งออกกฎหมายกันใช่ไหม สามสี่ ร้อยมันสมองเนี่ยช่วยกันคิดเนี่ย ว่าอันเนี้ยดีที่สุดแล้วนะแต่ โยมว่ามันดีที่สุดไหม มันก็ยังใช่ไหม มันเปลี่ยนได้มันปรับได้มันไม่อากาลิโกใช่ไหมอ่า ดังนั้นก็เลยเหมือนกับเราก็กำลังใช้ กฎระเบียบที่ยังไม่อากาลิโก กับ ธรรมวินัยที่เป็นอากาลิโก อย่างเงี้ยใช่ไหม ดังนั้น ธรรมวินัยที่เป็นอากาลิโกควรจะถูกยกมาเป็นอันดับหนึ่ง คือธรรมะคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ต้องถูกยกมาเป็นอันดับหนึ่ง ที่จะใช้ในการพินิจพิจารณาข้อธรรมว่า อะไรถูกอะไรไม่ถูกอะไรเป็นเจตนาดีอะไรเป็นเจตนาไม่ดี อย่างเนี้ย การเปลี่ยนเจตนา ในกฎทางโลกเนี่ยดูรุนแรงนะ แต่ในในพระวินัยของพระผู้มีพระภาคเนี่ย ภิกขุเนี่ย น้อมลาภที่เขาน้อมไว้จะถวายสงฆ์ มาเพื่อตน เป็นอาบัติอะไร โยมจะถวายของกับสงฆ์เนี่ยแต่อาตมาไปล่อลวงหลอกลวงปรุงแต่งคำพูดหรือบอกดึงให้โยมเนี่ยเปลี่ยน เจตนามาถวายอาตมาเนี่ย อาบัติอะไร คนจะคิดว่าปาราชิกใช่ไหม ไม่ใช่ พระเจ้าบอกภิกขุน้อมลาภที่เขาน้อมไว้จะถวายสงฆ์มาเพื่อตนเป็นนิสักคียปาจิตตี นิสักคียปาจิตตี โยมอยากจะถวายปากกาเขียน ไอแพด ให้คณะสงฆ์แต่อาตมาบอกโอ้ยคณะสงฆ์ไม่จำเป็นหรอกอาจารย์คึกฤทธิ์จำเป็นกว่า นะโยมโอ้อย่างนั้นให้อาจารย์คึกฤทธิ์ละกัน อาตมาบิดเจตนาโยมด้วยคำพูด ซึ่งโยมสามารถไปฟ้องร้องได้ว่าล่อลวงกับผมนะ <laughs> ด้วยคำพูดอะไรจีปาถะ แต่พระผู้มีพระภาคนั้น ทรงบัญญัติว่า ของสิ่งนี้เป็นนิสักคียปาจิตตี ตัวภิกขุต้องอาบัติปาจิตตีปลงด้วยวาจาได้ กับภิกขุรูปใดรูปหนึ่งของนี้เป็นนิสักคีต้องสละทิ้ง ถ้ายังไม่สละทิ้ง ไม่พ้นอาบัติ ยังมีความผิดอยู่เพราะยังถือเป็นเจ้าของอยู่ อาตมา คณะสงฆ์ทราบคณะสงฆ์ก็จะปรับอาบัติอาตมา อาตมาก็จะต้องสละ ของสิ่งนี้ออก แล้วก็บอกความผิดแก่ภิกขุรูปใดรูปหนึ่งว่าเออ เราได้ทำความผิดตรงนี้คือไปเปลี่ยนเจตนาของเขา อย่างนี้แต่กฎหมายทางโลกไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหม กฎหมายทางโลกดูรุนแรง ดูรุนแรงแต่พระเจ้าวางน้ำหนักไม่รุนแรง นะอ่า แต่พระพุทธเจ้าวางน้ำหนักของความรุนแรงคือตรงๆอันหนึ่งภิกขุใดถือเอาทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้ทรัพย์นี้เจ้าของไม่ได้ให้ เป็นส่วนโจรกรรม จากบ้านก็ดีจากป่าก็ดี อ่า อย่างเงี้ย อ่า ภิกขุอย่างเงี้ย พระราชาจับโจรได้แล้วฆ่าเสียบ้างจำขังเสียบ้าง เนรเทศเสียบ้างด้วยปรับโทษว่าเจ้าเป็นโจรเจ้าเป็นคนพาลเจ้าเป็นคนหลงเจ้าเป็นคนขโมยดังนี้ ภิกขุถือเอาทรัพย์ อันเจ้าของไม่ได้ให้เห็นปานนั้น แม้ภิกขุนี้ก็เป็นปาราชิกหาสังวาสไม่ได้ ดังนั้นข้อปาราชิกคือตรงๆแบบนี้ถือทรัพย์ ต้องใช้ทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้ด้วยนะ เพราะถ้าทรัพย์นั้นเจ้าของให้แล้วแล้ววางทิ้งไว้ ภิกขุหยิบเอาได้เลยเพราะได้รับการให้แล้ว นี่ อย่างนี้ต่างหาก ดังนั้นไม่ใช่ว่าไปหยิบปุ๊บเป็นปาราชิกไม่ใช่ เพราะภิกขุมีสัญญาว่าได้เคยให้แล้ว ดังนั้นคำเนี้ย คือคำ มีความหมายมีนัยยะคือทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ให้ เป็นส่วนโจรกรรม และประเด็นนี้ไม่มีเรื่องห้ามาสก ในปาราชิกไม่มีคำว่าห้ามาสก ห้ามาสกไปเพิ่มเอา ไปอยู่ในประเด็นอื่น ประเด็นนี้อยู่ที่น้ำหนักการลงโทษของประเทศนั้นๆนิคมเมืองหลวงนั้นๆว่าเมื่อถูกจับได้แล้วเนี่ยนะฆ่าไหม ฆ่าเสียบ้างจำขังเสียบ้างเนรเทศเสียบ้าง ด้วยปรับโทษว่าเจ้าเป็นโจรเจ้าเป็นคนพาลเจ้าเป็นคนหงเจ้าเป็นคนขโมยดังนี้ ดังนั้นถึงจะสลึงเดียวแต่ถ้าประเทศนั้นบอกสลึงหนึ่งก็ฆ่า ภิกขุนั้นปาราชิก หรือว่าสลึงหนึ่งก็คือจำขังภิกขุนั้นก็ปาราชิก เพราะปรับเอาตามน้ำหนักโทษ ที่ ที่นั้นๆระบุ ผู้ปกครองเมืองนั้นๆระบุว่าโทษขนาดเนี้ย คือ ฆ่าจำขังเนรเทศริบทรัพย์ นะอย่างเนี้ย นั้นไม่พระพุทธเจ้าไม่ได้ระบุ ปริมาณของทรัพย์ นั้นถ้า กฎหมายของประเทศนั้นเนี่ยหนึ่งสลึงเขาไม่ทำอะไร ไม่รู้จะไปทำคุณก็ขโมยไปเถอะสลึงหนึ่งก็ไม่ได้สนใจหรอกไม่มีใครเดือดร้อน คนนั้นก็ไม่มีอะไร แต่เจตนาเนี่ยผิดแล้ว ผิดที่ตั้งแต่เจตนาโดยหลักแล้วภิกขุก็ เจตนาอย่างนี้ไม่ดีละ นะอ่า อย่างเนี้ย อันนี้ก็คือเนื้อหารายละเอียดของปาราชิก ข้อที่สอง ที่เรามักจะพูดกันเยอะๆแล้วเราก็เอาความเห็นของเราเองเอาความเห็นของกฎระเบียบทางโลกในปัจจุบัน มาเป็นกฎระเบียบของธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาค ซึ่งมันไม่ใช่ ดังนั้นถ้าจะพิจารณาตรงนี้ต้องเอาบทบัญญัติพระศาสดาเอามาพิจารณาทีละคำทีละคำทีละคำอย่างนี้ต่างหาก เหมือนเวลาโยมพิจารณาอรรถคดีในศาลโยมยังพิจารณาข้อกฎหมายทีละคำเลยใช่ไหมอ่า ช่อเป็นยังไงโกงเป็นยังไงขโมยเป็นยังไงลักเป็นยังไงอะไรยังมีความหมายของแต่ละอันไม่เหมือนกันอีกน้ำหนักความผิดก็ไม่เหมือนกัน เหมือนกันเลย ดังนั้นเวลาภิกขุจะทำผิดในธรรมวินัยโยมต้องเอาพระธรรมวินัยของศาสดามาวิเคราะห์ทีละคำทีละคำตัดประเด็นอย่างนี้แล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยคมทุกคำด้วย มีความหมายทุกคำมีนัยยะทุกคำสมบูรณ์บริบูรณ์เสร็จนะอ่าสองพันกว่าปีไม่ต้องแก้ไข ใช่ไหมอืม อีกมุมหนึ่งให้โยมเห็นขโมยเหมือนกัน แต่สิ่งสิ่งนั้นไม่ใช่ทรัพย์เป็นอาหาร ความผิดคืออะไร อ่า ใช่ไหม โยมว่าแม่ค้าขายอาหารถุงข้าวแกงเนี่ย เขาคิดว่าถุงอาหารเขาเป็นทรัพย์ไหม ก็เป็นเนาะ ใช่ไหมอ่า แต่ในนั้นน่ะคืออาหาร ใช่ไหมอ่า พระเจ้าบอกภิกขุอันหนึ่งภิกขุใด กลืนอาหารที่เขายังไม่ให้ ล่วงช่องปาก เว้นไว้แต่น้ำและไม้ชำระฟันเป็นปาจิตตี โอ้ โยมมองมุมนี้ยังไงทำไมพระพุทธเจ้า ให้เรื่องอาหารเป็นเรื่องเบาพระพุทธเจ้าเมตตาลูกศิษย์ เฮ้ยถ้ามันอาพาธเพราะการหิว อดอาหารมาอาทิตย์เดือนหนึ่งอย่างอาจารย์โสพลอยู่ด้วยกันเนี่ยอดอาหารมาเดือนหนึ่ง ไม่ได้ ทานอาหารที่เป็นของหนักเลย ตกเย็นเนี่ยคือเนยสองแผ่น น้ำผลไม้กล่องหนึ่ง เนยแผ่นบางๆนิดเดียว เดือนหนึ่งเอาโยมอยู่ได้ไหมล่ะแต่ท่านต้องการได้สมาธิ เพราะโยมจะรู้ว่าเวลาอดอาหารเนี่ยตัวยิ่งเบานั่งนิ่งกิ๊บเลย อดอาหารเนี่ยยิ่งอาหารน้อยในตัวตัวจะเบามากแล้วนั่งสมาธินี่ปึ๋งตลอดเลยนะคือนิ่งแบบมันดีมากอะมันก็แลกกันไงเอ้ยดีว่าไม่ต้องกินแต่นั่งสบายนะอืมแต่ทำอะไรเยอะไม่ค่อยได้นะมันจะหมดแรงเข้าใจเลยว่าที่พระเจ้าพอลุกขึ้นปัสสาวะก็เซล้มพับลงเพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อย เราจะเข้าใจหมดเลยโยมเวลาโยมอดอาหาร มันเป็นทางผิดจริงอะ แต่ประเภทนักปฏิบัติทั้งหลายคันอยากลอง ใช่ไหมเอ้ย ไม่กินแล้วมันเป็นยังไงวะ มันก็รู้นะพระพุทธเจ้าบอกอะไม่ใช่ทางสายกลางแต่แหมมันอยากอะ นั้นบวชมาใหม่ๆก็จะแข่งกันอดอาหารอ่า แล้วก็แข่งกันทีเนี่ยนะมันก็ไม่เชิงแข่งนะ ก็จะมาเอ้ยอดอาหารกันแต่พออดไปหลายๆคนเนี่ยห้าคนสิบคนเนี่ยมันก็เริ่มถามกันเฮ้ย ไอ้นั่น กินยัง ยังเฮ้ยยังเราอดต่อนะอ่าถ้าไอ้นั่นไปกินแล้วใช่ไหมเออกินแล้วเดี๋ยวเราเลยอีกสักวันสองวันจะได้ ชนะมันหน่อยเฉือนกัน เก่งกว่าเอ็งอดได้อาทิตย์ค่าสองอาทิตย์เว้ยอ่าก็จะแข่งกันเป็นกิเลสอีกเห็นไหม อ่าเป็นกิเลสอีกนี่ โยมก็จะไม่เคยเห็นกิเลสแบบนี้ว่ามีการแข่งกันเข้มงวดนะ ใช่ไหมอ่าเขาเจ็ดวันขอเฉือนเป็นแปดวันหน่อยนะอ่าอย่างนี้ อ่าเอาไว้คุยเอาไว้คุยอ่าให้ อดอ่าอดได้เยอะ ก็จะเฉือนกันอย่างนี้อ่านี่เราก็จะเจอหลายวัดอ่าก็เลยให้ดูว่าในสิกขาบทเนี้ย พระศาสดาบอกอันหนึ่งภิกขุ อ่าใดกลืนอาหารที่เขายังไม่ให้ล่วงช่องปาก อาหารเขายังไม่ให้ เขายังไม่ให้นี่ถือทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้ใช่ไหม อ่าเขายังไม่ให้นะของนี้แต่นี่คืออาหาร แล้วเขายังไม่ให้เนี่ยเจตนาด้วยนะเนี่ยจะกินน่ะนะเออกลืนกินล่วงช่องปาก ปรับอาบัติปาจิตตี แต่ถ้าไม่ใช่อาหารปาราชิก ไม่มียกเว้น อ่าเห็นไหม โยมดูสิว่า ถือทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ให้อย่างเดียว คือลักษณะอย่างเดียวกันแต่ลักษณะของของต่างกัน มีน้ำหนักที่ต่างกัน น้ำหนักความผิดแยกพระพุทธเจ้าแยบคาย อ่า ปลงได้ด้วยวาจา ท่านพาลูกศิษย์ท่านรอดเนี่ย ดังนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยบัญญัติอะไรมาแล้วคือสัพพัญญูมองไปได้ตลอดมองไกล ไม่ใช่มามองยอกแยกยอกแยกไม่กี่ปีแล้วต้องมาเปลี่ยนไม่ใช่ กลับไปเรื่องที่เปลี่ยนเจตนาอีกข้อหนึ่ง อันหนึ่งภิกขุใดรู้อยู่ น้อมลาภที่เขาน้อมไว้จะถวายสงฆ์ มาเพื่อบุคคล เมื่อกี้เพื่อตนใช่ไหม อ่านี่เปลี่ยนมาเพื่อบุคคล เป็นปาจิตตี อะไรคำไหนหายไป นิสกีหายไปเพราะอะไร เพราะบุคคลนั้นรับไปแล้วจะไปสั่งให้เขาสละได้ไงพระเจ้าสั่งได้แต่ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าว่าสละของนั้นนะ จึงบอกว่าเป็นนิสกีปาจิตตีแต่ถ้าคุณ บิดเจตนาอันนี้เจตนาของเขาไปเพื่อบุคคลอื่น อย่างเงี้ย ก็เป็นของเขาแล้วใครจะคืนนะ โยมลองให้ของเขาแล้วไปทวงคืนก็สิ เขาจะคืนไหมเขาไม่คืนจะไปบอกคุณนิสกีปาจิตตีนะคืนนะก็ไม่สนใจหรอกใช่ป่ะแต่สั่งภิกขุสั่งได้สั่งได้ อ่าโยมให้แล้วเนี่ยอยากจะทวงคืนกับภิกขุเนี่ยทวงได้ภิกขุให้เอาไปเลยใช่ไหมเอาไปอยากได้เอาไปแขนขาเอาไปใช่ไหมเออสละ <laughs> ใช่ไหม บาตรจีวรด้วยไหมให้ <laughs> เอาไปภิกขาจารใช่ไหมเออภิกขุให้ได้หมดน่ะใช่ไหมอ่า แต่ไปสั่งบุคคลอื่นไม่ได้ แต่การทำอย่างเงี้ยของภิกขุเนี่ยผู้เจ้าจึงปรับอาบัติปาจิตตีเห็นความละเอียดของผู้เจ้าไหมดึงคำว่านิสกีออกแล้วใส่คำว่าปาจิตตีเฉยๆเข้าไป เห็นนะ ปลงได้ด้วยวาจาด้วย เปลี่ยนเจตนาเขาไปให้กับคนอื่น ที่ไม่ใช่สงฆ์ใช่ไหม เพราะถ้าให้ตนเนี่ยก็ยังเป็นสงฆ์นะ ขนาดตนเป็นสงฆ์เนี่ยผู้เจ้ายังห้ามเลย เพราะอะไรเพราะต้องการขูดเกลากิเลสของภิกขุ อย่าน้อมอะไรมาเพื่อตนใช่ไหม อ่า